สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูธันย์สิตาจันทรกรเลิศยศนะคะ ในวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการจัดอาหารตามหลักโภชนาการนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องของธงโภชนาการก็คือสัดส่วนอาหารใน 1 วันของคนไทยนะคะ ที่แนะนำให้รับประทานนะคะสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายการจัดอาหารตามหลักโภชนาการนะคะ ข้อที่ 2 จัดอาหารตามหลักโภชนาการ ข้อที่ 3 เห็นความสำคัญของการจัดอาหารตามหลักโภชนาการนะคะ อันนี้ก็คือธงโภชนาการนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เป็นภาพจำลองสัดส่วนอาหารนะคะ ที่แนะนำให้คนไทยรับประทานใน 1 วัน ก็จะแบ่งเป็นชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 แล้วก็ชั้นที่ 4 นะคะ ซึ่งในชั้นที่ 1 นะคะ รับประทานในปริมาณมากที่สุด เพราะให้สารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักนะคะ ในชั้นที่ 2 นะคะ ก็รับประทานในปริมาณรองลงมาจากข้าวนะคะ ซึ่งผักและผลไม้เนี่ยจะให้วิตามินและเกลือแร่และใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายนะคะชั้นที่ 3 รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ในส่วนของอาหารชั้นที่ 3 ก็คือเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนมนั่นเองนะคะ ส่วนในชั้นที่ 4 รับประทานในปริมาณที่น้อยเท่าที่จำเป็นนะคะ ก็คือไขมันแล้วก็เกลือนะคะ การกำหนดปริมาณอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะปริมาณอาหารที่ควรรับประทานใน 1 วันสำหรับเด็กอายุ 6-13 ปีนะคะ ก็คือในวัยของนักเรียนนั่นเองนะคะ ในส่วนของข้าวกับแป้งนะคะ ใน 1 วันเนี่ยควรรับประทานอาหาร 6 ถึงควรรับประทานข้าวและแป้งนะคะ 6-8 ทัพพีนะคะ ผักต่างๆควรรับประทาน 4-6 ทัพพีนะคะใน 1 วันนะคะลูกนะ ผลไม้นะคะ 3-4 ส่วนนะคะ ในส่วนที่ 1เนี่ยถ้าเป็นผลไม้ขนาดเล็กเช่นกล้วยน้ำว้า นักเรียนก็รับประทาน 1 ผลนะคะ ส้มเขียวหวาน 1 ผลใหญ่ ฝรั่งครึ่งผล เงาะ 4 ผลนะคะ ในส่วนของผลไม้ผลใหญ่ เช่นมะละกอ สับปะรด แตงโมนะคะ ก็ให้รับประทาน 6-10 คำนะคะ ภายในอันนี้คือสัดส่วนใน 1 วันนะลูกนะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ รับประทาน 6 ช้อนโต๊ะนะคะ นมกับน้ำนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยเราต้องรับประทานอย่างน้อย 6-8 แก้วนะคะ ในส่วนของนมเราก็รับประทาน 2 กล่องหรือ 2 แก้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมนะคะ กิจกรรมในวันนี้การจัดตามหลัก ร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะ อันนี้นะคะยังไม่ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม เพราะว่าเนื่องจากเราเรียนออนไลน์อยู่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพเมนูอาหารของนักเรียนที่ควรรับประทานใน 1 วันนะคะ ก็คือ 3 มื้อเนี่ยให้หนูวาดภาพลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพเมนูอาหารที่นักเรียนควรรับประทานใน 1 วันก็คือ 3 มื้อลงในสมุด นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูในห้องส่งงานนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ